สวัสดีค
ดีค่ะ
สวัสดีครับ
่ะ สวัสดีน้องเนาะค่ะเพิ่นชื่อน้องค่ะ
น้องน้อง
น้องน้อง
อ๋อน้องน้อง
อ๋อน้องน้องพารวยได้ยินข่าวว่า
ค่ะ
ถูกจนได้ออกจากงานบ่
จ้ะ
จักงวดติด
ห้าหกงวดติดจ้ะ
หกงวดติด โอ้
งวดบ่หันเป็นงวดที่หกเนาะ
ได้
จ้ะ งวดที่หกหลุด
อืมงวดนี้งวดที่เจ็ดอืม
หลักล้านบ่ก็เลยได้ออกจากงาน
ออกจากงาน
ป๊าดซัวเฮาฮอดหูเฮาสิเป็นจั่งใดล่ะ
ถืออยู่
<laughs>
เอาเอาเอากะสิโซคือเก่าล่ะ
งวดบ่หันกะเข้าเลขฝันบ่เอาทวนความฝันเนี่ยเอางวดที่แล้วมันเข้าตัวใดที่ฝันน่ะ
ครับผม
งวดที่แล้ว ฝันเห็น ฝันเห็นงูจงอางจ้ะ สองตัว แต่ว่ามีตัวหนึ่งนั่นเลื้อยมา
อืม
เลื้อยมาสิกัด ก็ตกใจเนาะ ก็ไปจับหัวมันจั่งซี้เนาะ ทีนี้ก็ไปกัดหัวมัน ตกใจเนาะจ้ะ เลือดก็ติดอยู่ปากหนู บัดนี้ก็ย้าน ย้านพิษมันแล่นเข้าสู่ร่างกาย ย้านตายเนาะจ้ะ ก็เลยเอิ้นบอกคนแถวนั้นบอกว่า โทรเอิ้นหนึ่งหกหกเก้าข้อยแหน่ ข้อยถูกงูกัดว่าซั้น แต่ว่าก็กัดหัวงู
อืม
แต่ว่าก็บ่มีไผโทรให้ ก็เลยแล่นไปหารถ ก็เลยตื่นก่อนจ้ะ งวดที่แล้ว
มันก็เลยเข้าหนึ่งหก
เข้าหนึ่งหกจ้ะ
อ๋อเพราะว่าบอกให้เพิ่นโทรหนึ่งหกหก
ตัด
จ้ะหนึ่งหกเก้า
เก้าก็มาตัด
ตัดเลนเอาจ้ะ
งวดนี้คือว่า
ฝันแบบนี้
<laughs> มาย้ายมาห้องใหม่พร้อม
กะ
ห้องใหม่แล้วทรงฝันดีจ้ะ
อ๋อย้ายห้องใหม่ก็มา
ย้ายห้อง
อ่า
ฝันดี
บาดนี้แต่ต่องวดเพิ่นให้ตามเลขเก่าเลขเก่านี่เลขตัวใดค่ะ
เลขเก่า เจ็ดหนึ่งหนึ่งจ้ะ อันนี้ก็
จั่งจั่งใดจั่งฝันจั่งสิเอาเจ็ดหนึ่งหนึ่งฝันบ่ค่ะ
ฝันอีกจ้ะ ฝันว่าเห็นปลาไหลเผือกเนาะจ้ะ แต่ว่าบ่ยาวปานใด ตัวสั้นสั้น เลื้อย เอ๊ย ว่ายน้ำมา ก็เลยอุ้มเอา บัดนี้ปลาไหลก็เลยบอกว่า ซื้อไว้แหน่เป็นหยังเจ็ดหนึ่งหนึ่งเพิ่นว่า
ในความฝัน
ในฝันจ้ะ
ปลาไหลบอกเลขเจ็ดหนึ่งหนึ่ง
ปลาไหลเผือก
ปลาไหลเผือกแต่ว่าตัวบ่ยาวจ้ะ
ลอยน้ำมาบอกเลข
ลอยน้ำมาบอกเลข เพิ่นก็ว่า ซื้อไว้แหน่เป็นหยังเจ็ดหนึ่งหนึ่งเพิ่นว่า
ก็เลยให้ตามแต่มันบ่ออกงวดที่แล้ว
ก็เลยแต่ว่ามันบ่ได้ออกงวดเมื่อกี้
อ๋อ
เลยให้ตาม
ฝันงวดก่อน
จ้ะ
อืม
มาตาม เพราะว่าฝันงวดก่อนนี่ฝันสองสองเที่ยก็คือฝันนั่นหนึ่งหกหกเก้ากับปลาไหลเผือก
จ้ะสองเทื่อ หกเก้า กับ จ้ะ เจ็ดหนึ่งหนึ่ง ย้านมันมาออกงวดนี้
ก็เลยให้นำ
ก็ในฝันก็ขึ้นจากน้ำเนาะ ก็เลยไปหยิบลอตเตอรี่ได้สองใบ เจ็ดหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งเจ็ดเจ็ดจ้ะ ในฝัน
อ
ฝัน
ืม
เจ็ดหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งเจ็ดเจ็ด
จ้ะกับหนึ่งเจ็ดเจ็ด
บาดนี้มาฝันล่าสุดเมื่อวานนี่บ่
จ้ะ มื้อวานนี้ฝันเห็นเรือนอยู่บ้านจ้ะ
บ้านเก่าบ่
บ้านเก่า
บ้านเกิด
บ้านเกิดจ้ะ
อันนี้คือฝันเมื่อคืนนี่เลย
ฝันจั่งใด
จ้ะ ฝันว่าได้ต้นทุเรียนมาต้นหนึ่ง มันเป็นต้นเพาะแน่นั่นเนาะในถุงดำน่ะก็เลยจะเอาไปปลูกไปขุดหลุมขุดลงไปน้อยเดียวเท่านั้นหลุมหลุมมันยุบลงไปเป็นหลุมบักใหญ่หนึ่งจ้ะ บัดเหลียวลงไปน่ะเห็นงูใหญ่งูสีดำแต่บ่เห็นหัวเห็นหางเห็นแต่ลำตัวโผล่มาน้อยหนึ่ง
อืม
มันเว้าอีหยัง
เป็นสีดำจ้ะ
อยู่ในรูนั่นบ่
ในรูจ้ะในหลุมหลุมบักกว้างนี่จ้ะกว้าง
ในหลุม โอ
ใหญ่
้
ฟ้ากล้องคือลายไปครับ
แต่ว่าขุดลงไปหน่อยหนึ่งมันคือหลุมหลุมเป็นหลุมบักใหญ่จ้ะ
ดีครับ เฮ็ดจังไดสิได้ทายพี่น้อง
ค่ะ มาแม่
เอา ฟังไปนำกันครับผม
เอาฟังไปเนาะ
ว่าน้ำเอิญแล้วมาซ่าเนาะ
เอาเพิ่นเบิ่งมาเอาเข้าพี่เข้าพี่
มาก่อนได้อยู่ทางหน้ามันว่า
เอาในหลุมใหญ่
อืม
หลุมใหญ่
หลุมกลมเลยบ่
หลุมกลมจ้ะแต่ว่าขุดลงไปนิดเดียวแล้วหลุมมันยุบลงเป็นหลุมบักใหญ่หนึ่งจ้ะ
มันยุบลงเองน่ะ
ยุบลงเอง
แต่ว่ามีงูอยู่ในหั้น
แม่นจ้ะส่องลงไปเห็นงูแต่ว่าบ่เห็นหัวเห็นหางเห็นแต่ลำตัวหน่อยหนึ่งแต่ว่า
อืม
ตัวใหญ่ สีดำจ้ะ
สีดำ
โอ้น้องฝันเกี่ยวแต่กับงูเนาะ
บัดนี้
จ้ะมาอยู่นี่มาอยู่
เราสิ เราสิเป็น
ย้ายมาอยู่นี่ก็มาฝันเห็นแต่งู
คล้ายๆสายพญานาคเพิ่นสิฝันแต่เกี่ยวกับงูตลอดเลย
แต่กี้บ่เคยฝันจักเทื่อ
อืม
โอ้ตั้งแต่ใหญ่
มาอยู่อุดรฝัน
จ้ะย้ายมาอยู่อุดร
อ๋อตะกี้อยู่ไส
อยู่กรุงเทพจ้ะเฮ็ดงาน
อ๋อเฮ็ดงานโอ้ก็เลยถูกเลขหลายก็เลยได้ลาออกมาอยู่อุดรโอ
จ้ะ ก็เลยมาอยู่อุดรฝัน้เห็นแต่งูจ้ะ
จ้ะ
เมืองพญานาคเด้อยู่นี่
แม่นค่ะ
บ้านเลขที่เท่าใดก็
บ้านหลังนั้นเลขที่หนึ่งห้าสี่จ้ะ
อืม
บ้านเลขที่หนึ่งห้า
เน้น
หนึ่งห้า
สี่
เน้นบ้านเลขที่เลยบ่หรือสิเน้นตัวใดตัวมัก
สี่
ตัวนั้น
งูก็สิในงูก็สิบ่ศูนย์เจ็ดนี่บ่เนาะตีเบิ่งอือ
งูอยู่ในหูติ
มันอยู่ในงูแหมอือ
แต่ว่าศูนย์เจ็ดก็มักอยู่เดะจ้ะเป็นวันเกิดพอดี
อ้าวเกิดวันใด
เป็นวันที่เจ็ดเกิดวันที่เจ็ดเดือนกันยาจ้ะ
เดือนใด เอ้ามันบ่ทันได้ฮอดเด้อเนาะแม่นบ่
ยังจ้ะ
ยังนั้นหอได้สองเดือน
อืม
อืม
เกิดวันที่เจ็ด
สองเดือนมักศูนย์เจ็ดเลยเหรอไป
ศูนย์เจ็ด ก็มักอยู่จ้ะ
เอาวงไว้เนี่ยกันมักมักวงไว้ด้วยงวดที่แล้วก็หนึ่งหกหกเก้าแต่ว่าก็ดีว่าฝันเป็นโตแล้วเนาะ
เนี่ยมันพันได้เป็นตัว
จับนิ่งๆเลย
บ่ได้ตียาก
จับนิ่งๆเลย
จับจับนิ่งๆใส่เอิกเจ้าของยกขึ้นยากหน่อย
เนาะไปเป็นตัวเลย
เดี๋ยวกล้องจะไปหาเอง อันนี้คือชื่ออะไรนะครับ
น้องจ้ะชื่อน้อง
น้องน้อง
จ้ะ
นะครับโอ้ยน้องน้องนะครับ
ชื่อน้องอะไรล่ะสิน้อง น้องอะไรน้อง
น้องนะครับ นี่คือคือฝันแล้วสรุปแล้วได้ตัวเลขตัวนี้มั้ยครับ
แม่น
หนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่ง สี่หนึ่งแปดหนึ่งห้าสี่แล้วก็ศูนย์เจ็ดเน้นไปที่ตัวไหนน้อง
ส่วนตัวสิชอบสองตัวนี้จ้ะ
ครับ
หนึ่งเจ็ดเจ็ดกับศูนย์เจ็ด
อื
หนึ่งเจ็ดเจ็ด
ม
หนึ่งเจ็ดเจ็ดนี่คือไปดึงลอตเตอรี่เลย
กับศูนย์เจ็ด
จ้ะในฝันดึงได้หนึ่งเจ็ดเจ็ด
กับเจ็ดหนึ่งหนึ่ง
จ้ะ
อืม
ถูกเลขจนลาออกจากงานมาอยู่อุดรนะ
ที่
จนรวย
จักงวดแล้วล่ะน้อง
จนรวยว่าว่าแต่ไป
จักงวดแล้วน้องที่ถูกมา
ห้าหกงวดแล้วจ้ะ
ห้าหกงวดงวดละเท่าไหร่ครับ
หลายหมื่นอยู่จ้ะ
หลายหมื่นรวมแล้วก็สิเป็นล้านแล้วเนาะล้านสองล้านแล้วล่ะ
ค่ะ เจอให้ ได้หลายเติบอยู่อันหกงวดติดเนาะ
นะครับ หกงวดติด
แม่น
ค่ะ
น้องๆนะครับ น้องๆนะครับนี่
อืม
มาอยู่อุดรโดนไป
คนสวยสวยมากๆเลยนะครับ
เพิ่งมา
เพิ่ง
ถึงมา
เพิ่งมาได้ฮอดเดือนบ่ทันฮอดเนาะ
มา บ่ทันฮอดเดือน
อ๋อนี่คืองวดถือว่าเป็นงวดแรกที่มาอยู่อุดร
บ่ทันฮอดเดือน บ่อยู่อุดรปล่อยไปงวดหนึ่งล่ะหนึ่งหกหกเก้างวดบ่หันได้สิบหก
จ้ะ
งวดนี้จะเป็นงวดที่หกแสดงว่าสี่งวดสี่งวดติดนี่คือลาออกงานเลย
งวดที่สองสำหรับอยู่อุดรเออ
แม่นจ้ะ
แล้วก็มาอยู่อุดร
อืม อืม
มาอยู่อุดรงวดแรก
แต่กี้แต่กี้
ก็เข้า
หนึ่งหก
ถือเลขหยังก็
แต่กี้จะเป็นเลขลับจ้ะ บ่ บ่แม่น บ่มีเลขฝัน แต่กี้ซื้อเลขลับอย่างเดียวจ้ะ
อืมหมู่เอามาให้บ่
คือเลข
หมู่เอามาให้
เลขลับได้มาจังไดครับ
อ่า มีหมู่ส่งมาให้จ้ะ
อืม
เขาส่งให้ถูกซุงวด
จ้ะ
งวดนี้ได้ไป
ค่ะโดยเฉพาะเลขวิ่งงวดนี้ส่งไป
งวดนี้ งวดนี้บ่ทันได้ส่งจ้ะ ใกล้ใกล้ฮอดมื้อ
อืม
ประมาณนั้นที่ใดเพิ่นสิส่งมาให้
สิบสี่ สิบสาม สิบสี่
อืม
อ๋อใกล้ๆมื้อเนาะ
ใกล้ๆมือ
เดี๋ยวเรามาตามน้องๆนะคะเด็กลับ
จะไปตามได้ที่ไหนล่ะ
อันอันนี้เป็นเลขฝันเนาะ
อืม
จะตามได้ที่บ้านกล้าพ่อรวยนี่ครับ
อัน
กับ
ตามอยู่บ้าน เบิกทรัพย์ค่ะ
เบิกทรัพย์
โอ้เบิกทรัพย์เบิกทรัพย์ครับโอ้น้องสาวเบิกทรัพย์บ่
เออเพิ่นเป็นน้องสาว
นางสาว
จ้า
แม่นจ้ะ
หล่า
น้องสาวลา
ตามได้
น้องสาวล่าเนาะ
เสาร์อาทิตย์ละเออสิอยู่
น้องสาวลาเบิกทรัพย์
น้องสาวล่าเบิกทรัพย์โอ้สิได้ไปเฮียนเบิกทรัพย์อนุญาตให้ไปบ่เนาะบัด
บ้าน จ้า ไปได้จ้า
อืม ไปได้จ้ะ
ได้เนาะโอ
อ๋อเพราะว่า
้
เพื่อนอนุญาตแล้วบัด
วันที่สิบหกวันอาทิตย์วันนี้สิบห้านี่ไปได้เพราะว่าวันเสาร์
วันเสาร์พอดีว่าวันเสาร์สิอยู่บ้าน
อืม
อ๋อ
จันทร์ฮอดศุกร์สิอยู่อุดร
พอดีเลย
อ๋
เสาร์อาทิตย์
ลูกเรียน
อ
อืม
ไปอยู่นำลูก
พอดีวันเสาร์ที่สิบห้าเนาะมีนัดกับน้องๆ
อืม จ้า
ครับ
ค่ะ
กับที่บ้านโบเบิกทรัพย์
ครับผม
จ้า
อืม
โอเคเด้อ
จ้าได้จ้า
โอเค ไปฮอดเดี๋ยวจะพิษหน้าบ้านน้องจ้องได้ดิ
แล้ว ห้ามปิด
คือคนบ่ฮู้จักกันว่าแม่นแนวดิ
อ่ะ
ไปได้ค่ะไปได้
อืม
อ่า
น้องสาว
เอายกอีกจากรอบเนี่ยยกนิ่งๆเด้อบาทนี้อันนี้เลขฝันเลขทุกงวดที่แล้วนะมันเขาเลขฝันเลขลับมันหลุด
อ๋อ อืม เอา
มันเขามาหางวดเนาะงวดที่หกหลุด
ตามแคปหน้าจอเด้อพี่น้อง เขามาที่หลังก็ได้เลขซ้ำเพิ่นอยู่ดอกศูนย์เจ็ดก็เป็นศูนย์เจ็ดอยู่
อ่า
นะครับ เอาขอบคุณน้อง
ค่ะตีซอยกันเนาะค่ะความฝันมื้อนี้กับแนวทางเนาะค่ะ
ครับ ครับแนวทางคือแนวทาง
ชอบจังตามเนาะเป็นแนวทางเท่านั้นเด้อค่ะเด้อ
ครับ